สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพื่อนอภิ Channel วันนี้นะคะ เราก็มาเชงเม้งนะคะ
ที่ไหนครับ เรามาที่ไหน
ที่
เขาสาก
เขาสาก
อ่าโอเคนี่ครับเราเตรียมของกันมาแล้ว อ่าดูน้องพิงโบกมืออยู่นู่นครับ ฮ่า น้องพิมพ์ทำอะไรมานะน้องพิมพ์ทำอะไรมา
หนูทำดาวมา
อ่ามาเด็กๆอ่าเรารออยู่แล้วเริ่มโปรย
อ่า น้องพิมพ์ทำดาวมานะครับนี่
ไหนแม่โชว์หน่อยโชว์เพื่อนๆ
ไป
นะ
หน่อย
ขอโชว์เพื่อนๆหน่อยถือเนี่ยไหมก่อน
อ่านี่อันนี้ฝีมือ
อันนี้ดอกมะลิ
อ่าดอกมะลิ
ดอกมะลิโกไซออกมา
ฝีมือพี่
นี
อันนี้ฝีมือพิมพ์
พิมพ์
่ ของเราระยิบระยับสะท้อนแสง
ไอ้นั่นน่ะแวบ
<laughs>
นี่
ไอ้แสงนะว่าโปรยก่อนไอ้ที่แสงอะเป็นโปรยก่อน
เห็นไหม มามา
อ่ะเดี๋ยวเด็กๆไปโปรยก่อนครับ
อ่าดาวเงินดาวทองร่ำรวยร่ำรวย
ต้องไปโปรยก่อน
อ่าเดี๋ยวเด็กๆไปโปรยเลยครับ
ไป เด็กๆมาเด็กๆมา
ขึ้นได้ปะเนี่ย
เออว่าได้ว่าจะ
ไม่ต้องเดินยังไม่ต้อง
ไปไปใหญ่ลนใหญ่ลนใหญ่ลนเอามาพี่
ไป ไปเลยไปโปรยกันไปโปรยกันเลย
อันนี้ก็ได้ไป
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไปดีๆนะโปรยดีๆนะ ดินเพิ่งเพิ่งทำมาใหม่ดินเพิ่งทำใหม่ เพิ่งมาลงดินเพิ่มครับ
น้องบอกว่าเขานี่สูง
เขานี่สูงจัง
ขึ้นข้างบนนี่เลยค่ะเนี่ย
อ่ะโปรยดีๆนะโปรยสวยๆนะ อ่ะโปรยกันเลยโปรยกันเลย
เนี่ยอ่าโปรยทั่วนะ
โปรยโปรยกว้างๆเลยโปรยกว้างๆเลยให้น้องด้วยให้น้องด้วย
นี่ไอ้น้องด้วยค่ะพี่พิมพ์ให้น้องด้วยกว้างๆ
อ่ะ ให้น้องโปรยด้วย
นี่เราโปรยจากข้างหน้าแล้วก็ถอยข้างหลัง
อ่ะโปรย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 
เราจะได้ไม่ต้องเหยียบเออจะได้ไม่ต้องเหยียบโปรยไปข้างหน้าก่อน โปรยข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังไปลูก
อ่ะโปรยสวยๆโปรยสวยๆ
ถอยหลังไปดูด้วยนะเดี๋ยวตกเขา
<laughs> ถอยไม่ดีตกเขานะเขามีสองชั้นแล้วนะตอนนี้นะ
<laughs> ถอย ถอยไม่ดีตกเขาเลย ตกเขาน้อยนะ นี่
อ่ะโปรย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 ด้านหน้ามาโปรยด้านหน้ามา
อ่าเราโปรยข้างหน้าก่อนแล้วเราค่อยถอยหลังนะ เดี๋ยวเราจะเหยียบ
<laughs> ดูดูน้องค่อยๆถอยถอยหงายหลังแวบ
ดูน้องด้วยนะเผื่อน้องกิ้ง
ทำมาให้เหล่าม่ากับเหล่ากงโดยเฉพาะเลย วู
อ่าตรงที่เรายืนด้วยนี่ตรงที่เรายืนตรงนี้
้ อ่ะหมดยังหมดยังหมดยัง หมดยัง หมดยังยังไม่หมดอีกเหรอ
โอเคไหมโอเคนะ
หมดยังหมดแล้วมาลงมาดีๆไม่ต้องกิ้งมาแบบปีที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวลองจับด้วยจับด้วย ไปแล้วไปแล้ว
ไม่กิ้งนะไม่กิ้งนะ
รองเท้ายาง
ไม่กิ้งนะไม่กิ้งนะ
ว้าวเกือบแล้ว
ไปลงไปเลย เอาลงนี้เลยเหรอโอ้ อ่าตรงนี้ เราจัดของไหว้นะครับ
ทุกคนร้อนไหมเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้า
นี่ เตรียมอุปกรณ์มาพบเรามีพัดลมด้วยนะ เรามีพัดลมมาด้วย เออแต่ปีนี้ปีนี้ไม่ร้อนปีนี้ไม่ร้อนแดดไม่ค่อยมี อ่าแดดไม่ค่อยเยอะแดดไม่ค่อยเยอะนี่ อ่า นั่นหน่วยพัดไก่ครับ หน่วยพัดไก่หน่วยพัดไก่ <laughs> ดูแลไก่ดีๆนะอย่าให้อย่าให้มดมาเอาไปกินนะ <laughs> เริ่มมาแล้วมั้งมดได้กลิ่นแป๊บเดียวก็มาครับที่นี่มดมาเร็วครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราไหว้กันนะครับนี่ครับ
อ่า
เราเริ่มไหว้กันแล้ว
มาป๊าป๊าไหว้ก่อน
อ่า
วางก่อนป๊าป๊าไหว้ก่อน
โอเคไปไหว้กันเลยไหว้กันเลย
นั่งเด็กๆไม่เป็นไร
อ่า
นั่งเลยค่ะลูกนั่ง
นั่งเลยนั่งไหว้เลยค่ะ
นั่งไหว้
นั่งเลย อ่า
นั่งนั่ง
เรียกด้วย
อ่านั่งเลยนั่งเลย
นั่งนั่งนั่งอ่า นั่งเลย
อ่า
รู้แล้วทำไมปากดอกเดียวล่ะ
อ่าเรียกด้วย แม่
สามดอกไปเลย
แถวแซ่ก๊วย
อ่า นั่งเลยนั่งเลย
อ่า พ่อหุยงี้แซ่โค อ่า มารับของไหว้
นี่เขาใช้นามสกุลเก่าแก่ตั้งแต่กงมาก
ที่ตั้งไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
นะถึงมาใช้แค่กล้วยอ่ะถ้า
อืม
ถ้าใช้ทุกวันนี่ใช้เป็นจวันไงล่ะ
อ่า
อ่านั่งนี่
อันนี้เนี่ยอันนี้มันปักกี่ดอก
อันนี้ของเขาสาม
เออ แล้วนู่นอย่างละดอก
โอเคครับ
รู้แล้ว
ไป
มาทุกปี
นี่กับข้าวเยอะเลยกับข้าว กับข้าวอากง กับข้าวอากงอาม่า ต้องบอกเอาเหล่ากงเหล่าม่าของน้อง Pim & Pink นะครับ นี่ มีขนมหวานด้วย ครับแล้ว มา หลังจากไหว้เสร็จเราก็จะเริ่มรีแลกซ์กัน <laughs> เราจะเริ่มรีแลกซ์กันแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวเราใกล้ได้เวลาเดินพบปะสังสรรค์ญาติพี่น้อง
อ๋อนอนแล้ว
ฮะ
นอนแล้ว
อะไรนะ
นอนแล้วเรียบร้อย
เอาเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคน อ๋อ
พักนอน
พักนอนพักนอน สบายยังเลย ครับเราเข้าป่าจริงๆครับงานนี้
พ่ออุ้มเด็กดีกว่า
มา น้องพิงค์มา
ตัวหนา
มาหาพ่อดีกว่ามา
พ่ออุ้มเด็กดีกว่า
ไปลุยป่ามา มา มา มาพ่ออุ้มมา อุ๊บเอ้ย อุ้มแล้วครับ ไม่ไหวครับ เด็กบอก เข้าป่าเกิน เข้าป่าเกิน
ไปหนามตำ
เออ หนามมันจะตามตูดเอาใช่ไหม
ตามแม่นะแม่เก็บไว้
อ่า เดินมา เดินตามมา เดินตามทางมา
ก่อนพี่พิมรอก่อน แม่เดินนำ
โอ้ย
อืม
มันมีสิ่งนี้เหยียบไว้ก่อน
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ เราต้องทะลุไปตรงนั้นครับ
ให้ก่อน
อืม
เหยียบไป
เหยียบให้หมดเลย ไป ลุย
ทางให้ก่อน
เราผ่านไปดูด้านหลังหน่อยครับ เป็นไงกันบ้างครับ เวิร์บ <laughs>
โดน เหมือนย่าเจ้าชู้เขาแล้ว โดนย่ามาจีบเขาแล้ว
ไปเราไปต่อครับมีคนสบายอยู่คนเดียวครับตรงนี้ ฮะ
ก็ใช่
หนูนี่แหละ <laughs> พ่ออุ้มไป
ไม่ก็ใช่ตรงห้องเดียวก็ไป
อ่าเดี๋ยวเราให้ดูครับ
ห้องน้ำ
ดูครับอ่าสบายอยู่คนเดียวครับ <laughs> ให้พ่ออุ้ม ดูด้านหลังมากันแล้ว <laughs> หากดทรายค่อยๆไปเดี๋ยวล้ม เราหลุดมาแล้ว
ออกมาแล้ว
อ่า
เย่เราไม่หลงป่าแล้ว
เอาไปหวัดดีหลวงตาก่อน อืม ครับ สวัสดีหลวงตาครับ อันนี้ของผมครับ สวัสดีครับ อ่า พาไปไหว้ก่อนพาไปไหว้ใหญ่ก่อนเลยไป ไปเลยไปเลยสวัสดีครับอาโก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ของใครครับ ไปไปไหว้อันใหญ่ก่อนเร็วไป ไป ไปไหว้เลยไปไหว้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไป อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอไหว้ก่อนครับทุกคน อันต่อไปครับหลังต่อไปเราไปหลังต่อไปกันเลยหลังแรกเสร็จแล้ว นี่หลังสองหลังสอง เลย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 เด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีโก
โตเป็นสาวกันหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ไป เข้าไปไหว้ต่อหลังสองหลังสอง
คนเล็กนี่ก็เข้าโรงเรียนแล้วมั้งเนี่ย
สี่ขวบแล้วครับครับ
สี่ขวบแล้วค่ะ มาตาม
ไปเข้าไปเลย
หน้าตาจิ้มลิ้มดีจังเลย
อ่ะไหว้เลยไหว้เลยไหว้มือเลยเร็วๆอ่ะ
นั่ง ยืน ไว้มือเลย
ไหว้มือเลยไหว้มือเลย อ่ะ
อ่าสวัสดีไหว้สิ
ขโมยแซ่ซึง
สวัสดี
น้องแซ่โค
ไปมาลอง
โอเค โอเค ไป เดี๋ยวเราเดินต่อเราเดินยังเหลืออีก
เก่งมากสาธุท่วมหัวเลย
ยังเหลืออีกยังเหลืออีก ไป
อ๋อก็พี่ทำสาธุสาธุท่วมหัว
พี่ทำ นะครับไปหลังต่อไป
จ้าลูก ก่อนแน่นๆก่อนแน่นๆลูก
เอาลูกลิงลงถึงแล้วสวัสดีครับ ไป
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีครับ ไปไหว้ก่อนไหว้ก่อนเลย ไปแต่ว่าครบแล้วครับอะไรครับ
จะขี่
อะไรนะ
จะขี่หลังพ่อ
จะขี่หลังเหรอ
จะขี่หลังเอาขี่หลัง
เอาอีกเหรอ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ไป สวัสดีค่ะก่อนครับเราจะเดินทางต่อแล้วสวัสดีค่ะ
จุ๊บก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บก่อน
อ่าไป ฮะขี่หลังเหรอ เกาะดีๆนะ อ่ะ ไป
โอ้ไป
อ่ะไป
กวาง กวางตก
กลัวตกอ่ะ
ไหวเปล่า
โอ้ยโอ้ย
มาแม่ดันก้นนะ
แม่ดันก้นไว้แม่ดันก้นไว้
อย่า อย่า
เกาะคอดีๆครับดูครับครับ
เราเราดันก้นกัน
นี่ อ่าลูกลิงเกาะหลัง
หนีไว้หนีพ่อไว้หนีพ่อไว้
ลูกลิงเกาะหลัง
หนีพ่อไว้
ว้า ยโอ้ยหายใจไม่ออก
เธอหล่นเธอกอดไว้ดันน่าจะอุ้มดีกว่า
เออ
อุ้มดีกว่า
เหมือนเรากำลังเข้าค่ายลูกเสือเลยเนาะ เดินทางไกลเดินทางไกล
เราก็เดินตามกัน
เราเข้าค่ายลูกเสือเดินทางไกลกันครับทุกคนตอนนี้
ต่อแถวกัน
ต่อแถวกัน <laughs> พี่พิมพ์ไปนู่นแล้วครับพี่พิมพ์เรา เฮ้เดี๋ยวเราไปจบไปเจอกันตรงนู้นเลยนะครับตรงที่สุดท้ายครับ เรามาถึงหลังสุดท้ายแล้ว ข้างบนเป็นป่าไผ่แล้วเนี่ยข้างบน ป่าไผ่ป่าไผ่ อ่า
ดูดีๆนะเผื่อเราจะเจอไพจ้า
โอเค ไปเลยเอาจู่สวัสดีครับน้องพิงค์สวัสดียัง สวัสดีค่ะ
เป็นไงสบายดี
ไปดีครับกูเอาไปไปไหว้กันเลย ไป
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีเลยสวัสดีครับ
น้องพิงค์มาสวัสดีค่ะก่อน
วิ่ง ไปไหว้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 ไปเลย ไหว้มือเลยไหว้มือเลย
เป็นสาวแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ้าวต้องนั่งนั่งประชิดติดติดหน้าจอเลยประชิดติดหน้าจอไปเลยอ้าวโอเค โอเคครับ
เอ๊ะลำพึงจะไปวัดไหนมาวะเข้าทางซับไปวันเข้าไป
เอาครบแล้วเอาล่มปิวล่มปิว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรากลับที่เราแล้วครับถึงเวลาเผากระดาษเงินกระดาษทองแล้วกองเบ้อเริ่มเลยครับ ไปแล้วลมแรงมากครับตอนนี้ ลมมาลมมาลมมาต้องมาใส่ด้านหลัง นี่มาใส่อยากมาใส่ใส่ด้านหลังนี่มาแล้ววนไปด้านหลังไฟเออวนไปด้านหลังไฟอ่า อ่าแล้วก็ใส่ด้านหลังไฟลงไป อ่าโอเคนี่ด้านหลังเนี่ยโอเค ถ้าเกิดไฟหันมาหาเราเราก็วิ่งหนีมันไปอีกฝั่งหนึ่งโอเคไหม ใส่ไปเออนั่นแหละเดี๋ยวมันจะมอดก่อน เดี๋ยวมันจะมอดอ่าใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอเคนั่นแหละใส่เข้าไปโอเคโยนเข้าไป โยนเข้าไป เอามันปลิวออกไปแล้วพิมพ์ใกล้ๆมันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้
โอ้ลงมาแล้ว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  <laughs> อ่ะใส่เลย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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บให้นี่มาใส่
เอามาใส่ในในนี้ใส่ในนี้โอเค อ่ะ
อยากโยนด้วย
โยนเข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป
โยนเอาเลย
เลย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  <laughs> อ่าเอาเงินเอาทองไปใช้ เอาเรือไปใช้เอาหัวหมูไปกิน <laughs> หัวหมูทองด้วยหัวหมูทองด้วยนะ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนเราวงหนีนะวนหนีนะเกิดไฟมาวนหนีนะ <laughs> อ่าตอนนี้เรากลับมาถึงห้องครับที่ฮงซุยร้อนเลยกลับมาจัดกันซะเรียบร้อยไปหมดแล้วครับเกลี้ยง อ่ะ อ่ะยังไงวันนี้ เราก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะบ๊ายบาย